ค่าน้ำมันเฮามาหาเฮาหักกันบ่เหลือป้า
เดี๋ยว บ่บ่
สามร้อย
ครับบ่บ่เอาขยุ่นเจ้าภาพเบิดเบิด
เนี่ยเดี๋ยว ไอ้ว่าอะไรเพื่อน
นี่ใครจะใครไปกวดมาอยู่นี่
โอ้ยใบมะกรูดมีตะไคร้เดี๋ยวเขาหากัน วันบ่เคยขาดนะ
อืม มันจะมีกออยู่มั้งเห็นไหม
ฮะ
กอตะไคร่ไหมเห็นตัวกัน
ตะไคร้โอ้ยตะไคร้หลาย
อืม
ใบมะกรูดนี่ฮะ แต่มันมีอยู่นะ มันเรียนเขาในบ้านเขาเดี๋ยว
มีอยู่
โอ้ยวาดเราดองยาก่อน โอ้ยมันมาป้องกันมาเนาะผมเบียร์ได้บักกะล้มเนี่ยเนาะโอ้ มันบ่จาก ที่พากันยกคำแท้สำหรับว่ามันถูก
ของว่าจะเวียนดี
อืม
ผมเตรียมแล้วผมไอ้ที่เรียกว่ามัน จริงๆผมมีรถผมได้ถ่า
มันกันก็ได้ จ้าไม่ หัว
ใส่แล้วนี่ท่านสมัยแล้ว
เอาขันมาตักน้ำลัง
หล่อเลย
ไปเกน้ำแมงดาออก
เสียงนกเนี่ยเสียง
เตรียมน้ำ
นกไก่นาเนี่ย
นกเขานกเนี่ย
นกเขาเอ๋ย
ว่าคือฝนสิตกอยู่เลยผม
ตอน
มื้อนี้ เป็นตะฝนตก
ซึ่งบัดนี้มันเหี่ยวแล้วตายมันโอ้ยเดี๋ยวต้นมือ แต่ตายมาตายแล้วดอกแต่ว่าหนึ่งมันเลี้ยงใหม่แล้วก็ได้นะมัน
เมียนเมียน
มามันก็ฟื้นนี่ก็แหละแต่ว่าพูดถึงมามันมันเลี้ยงผล มัน
ขาดเลี้ยงปลาแดก เป็นจังไหนก็ว่า ไปกินอยู่ไสมื้อนี้ไปกินอยู่ไส
ทีเนี่ยมันนี่ไปถือน้ำใบแดงแล้วว่าสองบวกว่าไปนั้น ว่าสองเบียกว่าไปน้ำเพิ่นแต่ว่ามันแม่นบ่ทันละสองเบียกแต่ว่าสองเบียกมันก็บ่เอียงเนี่ย
บ่เอียงแล้วสภาพนี้บ่แม่นนะมีลมนะ
เออต้นไฟแดงสองเบียกว่าตอนไปตัดหญ้าผมไปตัดหญ้าเนี่ยเราไปนะน้ำเลย
สองโค้งนี่ สองโค้งนี่เที่ยงเลี้ยวแล้วบ่แม่นนะ
มีภาพวิญญาณข้าหลอกแม่นี่เหมือนเดียวนั้น
เราเรามาเลยปิดมือถือ ว่า
พอยี่หน่อยผมบอกผมไปตัดใหม่โอ้ยบอกเลยตามนี้เลย
เออ
ผมหลักหกร้อยเจ็ดร้อยผมว่าไม่ถึง
บ่ผมบ่บ่ตัดมันตัด
แล้วหกร้อยเจ็ดร้อย
เดี๋ยวกันม้วนไม่ทอนเดียวบัดงาหลายๆที่มัน
มาคนนี้สอนหรอก นั่นแหละต้น ผมว่าแล้วหกร้อยมันกล้าจ้างผม
เออ
ว่านี่ต้นละต้นนี่มีแต่มันผมว่ามันมีแต่ที่แล้ว
คิดไปนั่น ไปตัดบ่มีผู้ดึงออกให้มันสิไป
ต้นจริงๆคือต้นก็ยังมี
โง่ไม่ตัด รับหกร้อยจ้างลูกน้องไปกับผู้หนึ่งกับมือกับสามร้อยเขาเอาคาแห้งเขา
เท่านั้นแหล้วเท่านั้น
ค่าน้ำมันเขามาหาเขาหักกันบ่เหลือฟ้า
เดี๋ยว บอกว่า
สามร้อย
อันนี้ไปเจอไม่เรียนงานก็อยู่จะบุกเรียนยากบ่รู้
<laughs>
ตายเลย
อันหมูทั้งหมดแดงที่แหงจังครับ
หมดแดงพร้อมแล้วนะทั้งหมดแดงทั้งหมดแดงทั้งเคี้ยยังผมเลยบัด
ว่า เออนั่นแหละ
ที่ผมถือว่าผมอ่านผ่านครับอยู่หมองนี้แต่ว่าก็ใครอยู่บ่ได้รับบ่บ่เอา
เออ เออ
ใครอยู่เจ้าภาพบัดบัดบัดเกิดเนี่ยแบบว่าไปถามมึงก่อนไปปรึกษาลูกก่อน
เออ
เขาเลยมาว่าถามอีกคันแม่นว่าเพิ่นเอาไปผมเลียอีหลีเด้อมื้อนั้นน่ะ
เออ